กว่า
ไม่กะทิเราคั้นเองมันก็ขาว
มันต้องมาอุ่นอีกสิ
เอา เอามะพร้าวขาวไม่ต้องอุ่น
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเกี่ยวกับที่คนทำแล้วก็อร่อยอร่อยมาแล้วจ้าใครอยากทำเป็นมาเลยค่ะจะสอนให้นะคะ
อาตะโก้อร่อยมาแล้วครับมาดูมาชมได้เลย
ขนมตะโก้วันนี้ที่เราจะทำมีวัตถุดิบอะไรบ้างคุณแม่ฉลวย
มีน้ำเปล่า
อ่ามีน้ำเปล่า
แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้ากี่ถุงคะ
ครึ่งโลตาลปี๊บครึ่งโล
น้ำตาลปี๊บครึ่งโลกะทิใช้กี่โลคะ
กะเอาครึ่งโลน้ำตาลทรายสักสองช้อนโต๊ะ
ใส่คะ อ่ามีเม็ดบัวมีข้าวโพดอันนี้ไว้ทำอะไรคะคุณแม่
ใส่ตัวมันเพื่อ
เกลือใส่ยังไงหยิบมือ
ใส่หน้ามัน
วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้
เท่านี้
ลุยเลยไหมคะ
ลุยเลยค่ะ
ลุยเลยไปขั้นตอนแรกทำไงก่อน
เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่
ใส่หม้อ คุณลุงช่วยหนูทำด้วย
ใส่
ฉันทำเองดีกว่า
โอเคอันนี้ไปก่อนเนาะหมดเลยไหมคะ
อืม
หมดเลยนะ
เอาน้ำตาลมาเอาครึ่งโลน้ำตาลปี๊บ
อ่ะ
แล้วมีกิโลชั่งหรือเปล่าล่ะ
ไม่ต้องชั่งกะเอาครึ่งโล
กะนะเอาเลย
อายุป่านนี้ต้องมานั่งชั่ง
เอา
เอ็ม วี พี ไปเลยค่ะ
อ่า
เป้ง
อืม
พอแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการละลายน้ำตาลปี๊บนะคะต่อไปขั้นตอนไหนนะคะอันนี้คือเอาเนื้อมัน
กรองกรองคนก่อน
ปึ๊บ
เอออีก
พอน้ำเปล่าไหม
คนคนไปเรื่อยๆ
อ่าอย่างนี้นะ
เออ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะคุณยายทำอะไรนะ
อ่าน้ำเปล่า ตั้ง
ตั้งไฟเลย
เอาไปตั้งไฟอันนี้ใช้เวลากวนนานไหมแม่
แป้งสุกไปแล้ว
จนแป้งสุกเหรอคะ แล้วบัวหน่อย
โอ้ยมีท่าด้วย
เม็ดบัว โอเคแม่ตอนนี้คือกวนถึงขั้นมันเหนียวขนาดไหนลองยกขึ้นมาให้หนูดูหน่อยอ่านี่ค่ะ
เหนียวแล้ว
กวนถึงประมาณเหนียวประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรนะแม่
ใส่กระทง
ตักใส่กระทง
อ่าเอาไปตักใส่กระทงกันนะคะคุณยายบอกว่าใส่
ส่งทาง
นะ
แค่ตัวนี้แค่ครึ่งเดียวพอไหมคะ
ช้อนมา
ใส่เนยช่วยกันตักได้หลายๆคน
หอมจังวะเอาช่วยกันตักเอาช้อนมาช้อนมา
เดี๋ยวเย็นยายจะไปกิน
ลุงลุงอย่าใส่เต็มดิ
ยาย
ยายลุงใส่เต็มกระทงเลยอ่ะ
อ่าโอเคเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะสำหรับการทำตัวเดี๋ยวเราจะไปทำตรงไหนมันอีก
ขั้นตอนหนึ่ง อ่า อืม ทำหน้า
อ่าเดี๋ยวเราจะ
เอ๊ะยายไปไหนเนี่ย
โอเคคุณยายหลังจากเราทำตัวเนื้อไปแล้วอันนี้เรามาทำกันตัวหน้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากอะไรก่อนเลยคะ
ทำ กะทิลง
เอากะทิลงไป
อ่า นักเรียนคะ
มักกะทิลง
อ่าหมดเลยไหมคะ
หมดเลย
ลุงอันนี้กะทิว้ายอันนี้กระเทย
เฮ้ยไม่กระเทย ลุงไม่ได้เป็นหน่อย
ห้าร้อยกรัมแป้งข้าวเจ้า
ประมาณ
นะสองช้อนน่ะ
สองช้อนนะ
สองช้อน
จัดช้อนนะ
พอ
อืม
พอพอ
ใส่น้ำตาลเยอะไหม
สองช้อนแก่เดี๋ยวจะหน้าหวานไปพอ
เอาเกลือ
เกลือน้อยๆเดี๋ยวเค็ม
อ่ะเกลือน้อยๆเกลือน้อยๆอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวทั้ง ทั้งหนูไม่เอาช้อนตัก
เทใส่มือก่อน
ประมาณไหนคุณยายบอกด้วย
ช้อน
พอแล้วน่ะช้อนเดียว
ช้อนโต๊ะนะ
เกลือ
เออ
พอนะ
เยอะ
อ้าวอันนี้รับรองไม่เค็มนั่นน่ะ
เออ
ปกติกะทิกล่องหรือกะทิทำคั้นเอง
ต้องใช้กะทิกล่องคุณยายบอกที่มันจะมีความขาวกว่า
ที่ ไม่กะทิเราก็คั้นเองมันก็ขาว
มันต้องมาอุ่นอีกสิ
เอา เอามะพร้าวขาว
ต้องซื้อตลาดนะ
อ่า
อืมที่ตลาด
ต้องข้ามไปข้ามคืนนะ
ต้องข้ามคืน
เอออ่ะเป้งรอบที่
แล้วเป็นไง
อันนี้
สอง
ถ้าซื้อมาอันนี้ปุ๊บจบใช่ไหม
เออ
สะดวกกว่า
การอร่อยมันสู้อย่างนั้นเลย
ยังทำไม่ได้กว่ากัน
มันไม่เกี่ยวเกี่ยวกับที่คนทำ
เนี่ย น่าเกี่ยวกันนะ
อ่ะอ่ะต่อ
เอากระทะมาแล้วก็เอาผ้ากระบางมาขึง
นะ
อันนี้ให้หนูเทเลยไหม
อืมเทเลย
เทเลย
โอ้
นี่ดูนี่
ปิดไฟนะจ๊ะ
กวนให้กะทิมันมีความหนืดเพื่อที่จะไปหยอดลงไปในหน้า กวนหน้าเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะหนืดๆประมาณนี้นี่ตักมาแล้วก็ใส่กระทงที่เราทำตัวเนื้อไว้เลยนี่ใครชอบกินกะทิหนาๆนี่ใส่ลงไปเลย
อ้าว ตักใส่ถ้วย
ขายเท่าไหร่เนี่ย ตักใส่ขนาดนี้
ห้าบาทพอ
ห้าบาท
ห้าบาท
แค่กะทิก็ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้อย่างนี้สิบห้าบาท
ถ้วยนี้
ก็ยังถูกอยู่ดีอะ
ก็ยังถูก
เสร็จแล้วนะคะตะโก้โบราณสูตรคุณยายฉลวยเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง
กินกันเลย
ชิมเลยค่ะดูดิแล้วมีข้าวโพดมีเม็ดบัวอ่ะ
อร่อยหวานมันเค็มพอดี
บอกแล้วหน้าอาจจะไม่ได้สวยนะแต่ทุกคนหอม
อร่อย
ทุกคนพูดพร้อมกันว่าผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน หมดเลยอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม